สวัสดีครับ วันนี้มาที่บ้านห้วยลาน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา แปลงนี้ก็ขนาด สาม ไร่ สาม งาน ยี่สิบเก้า ตารางวา ก็ ตัวแปลงที่ดินอยู่ใกล้ๆกับบ้านห้วยลาน แล้วก็ใกล้กับบ้านกล้วยแค่ อยู่ใกล้ๆกับสองหมู่บ้านนี้ แล้วก็ตัวที่ดินนะครับ ถนน เข้าถึง รถยนต์เข้าถึง ติดลำห้วยหน้าแปลงนะครับ แปลงนี้ก็ น้ำไม่ท่วมนะครับ แปลงนี้ปลอดภัย แต่ว่าโซนที่น้ำท่วมนู้นอยู่ใกล้ๆนู่นนะฮะ โซนไกลๆไปทางภูเขานู่นนะนั้นโซนนั้นนะท่วมนะครับ ไปสัมภาษณ์มาละ สังเกตต้นสำสาไกลๆตรงช่วงนั้นนี่ท่วมนะครับ ก็ ตัวที่ดินนะครับอยู่ออกมาจากตัว บ้านห้วยลานประมาณ สาม กิโลเมตร แล้วก็อยู่ออกมา จากตัวบ้าน กล้วยแค่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร นะครับ ก็นี่ด้านคลองหน้าแปลงนะครับ ก็มีสะพานข้ามมาถึงตัวแปลงที่ดินแล้ว ปีนี้ไม่ได้ทำนานะครับ ก็จะ ความเขียวที่เห็นนี่ก็คือความเขียวของ ของหญ้านะครับ อันนี้ไม่ได้ทำนาครับ ไม่ไหวแล้วหาคนทำไม่ได้นะครับ หาคนทำที่ถูกใจไม่ได้ก็เลย ปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับ ทางด้านไกลทางด้านนู้นนะครับ ที่เราเห็น ใกล้ๆนะครับ ทางภูเขานู้นนะครับ ก็จะมีแนวรถไฟ ที่วิ่งจากตัว เด่นชัยจังหวัดแพร่ไปที่เชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ แนวรถไฟเนี่ยวิ่งสายนี้นะครับ ฟากเขามาทางนี้ นี่อันนี้นี่นะครับ อันนี้ท้ายแปลงที่ดินนะครับ อยู่ตรงนี้ ที่เห็น เป็นอาคารนะครับ อยู่ทางภูเขาทางนู้นนะครับ อันนั้นก็เป็นโรงสี พะเยารุ่งเรืองนะครับ อันนี้ก็ ที่หน้าโรงสีพะเยารุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของภูเขาที่ เราเห็นอยู่เนี่ยนะก็เป็น ถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งซึ่ง จะวิ่งจากอำเภอดอกคำใต้ไปที่เชียงคำใครที่ไปที่ เชียงคำก็ ใช้เส้นทางนี้เป็นหลักนะครับ หรือว่า จะลัดทะลุขึ้นไป เชียงรายก็ไปทางนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยู่โซนนี้ก็จะไปเชียงรายกันทางนี้ นั้นที่ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เห็นนี่ก็มีเพื่อนบ้านมาทำบ้านสวนอยู่นะครับ ก็ มี สวนผลไม้ มีสวนมะพร้าว ครับวันนี้ก็ได้วิวเขาสวยๆ เดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวผมพาลงไปเดินอีกนะครับ นี่ก็ตัว ทางหลวงนะครับ พะเยาเชียงคำอยู่ตรงนี้ พะเยาเชียงคำหมุนมาอีกสักหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็ ลงสีพะเยารุ่งเรืองนะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่บ้านห้วยลานนะครับบ้านห้วยลานก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ ตัวที่ดินก็ตรงเส้นตรงทะลุ ผ่านหน้าโรงเรียนบ้านห้วยลานมาเลยนะครับตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามถนน คอนกรีตมานะครับแล้วก็ลงจากถนนคอนกรีตอีกประมาณสองร้อยเมตรก็มาถึงที่ดินนะจุดสังเกตก็ มีต้นสะเดาอยู่ ที่สะพานหน้าแปลงนะครับก็มีป้ายอยู่ด้วยแนวเส้นสีส้มได้เห็นนี้อันนี้เป็นแนว รถไฟที่จะวิ่งจาก อำเภอเด่นชัยไปที่เชียงของนะครับ ก็ ตัวรถไฟนี้ก็แผนเนี่ย จะเสร็จปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับแต่ว่า เป็นแผนของหลวงเมืองไทยผมไม่แน่ใจจะทันเวลาหรือเปล่าครับโดยปกติจะช้ากว่านั้น โดยปกติไม่ค่อยตรงเวลานะครับอันนี้ก็เอาละเราลงมาที่ข้างล่างนะครับจุดที่เราอยู่เนี่ยก็คือ จุดที่เป็นป้อม ป้อมตำรวจนะครับให้บริการประชาชนที่บ้านห้วยลานนะครับตอนนี้ก็มีสี่แยกนะครับเราก็จะตั้งต้นจากจุดนี้ นะครับก็จะเลี้ยวเข้าไปที่ที่ดินนะครับ ก็ ทางที่เข้าไปที่ที่ดินนี่ก็อยู่ตรงข้ามกับ ตรงข้ามเยื้องๆกับป้อมตำรวจนี้นะครับก็ คือเส้นซอยนี้แหละ ซอยนี้ แล้วก็เข้าไปนะครับจากจุดนี้ประมาณสักสามกิโลเมตร ก็จะไปถึงที่ดิน ครับตัวหมู่บ้านห้วยลานเนี่ยเป็นหมู่บ้านยาวๆนะครับ ตัวหมู่หมู่บ้านเนี่ยจากจุดนี้เนี่ยไปจน ท้ายหมู่บ้านนี้ก็ เกือบสองกิโลเมตรนะครับแล้วก็ไปอีกสักประมาณหนึ่งกิโล ในถนนคอนกรีต โซนที่เป็นทุ่งนาอีกหนึ่งกิโลก็จะถึงที่ดินนะครับอันนี้ก็ มีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวแปลงนี้ก็ขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับอันนี้เราก็มาถึง บริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับอันนี้เพื่อนบ้านเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วอันนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกับหน้าแปลงบริเวณโซนที่ผมบอกว่า มี เพื่อนบ้านนะครับฝั่งตรงข้ามนี่เขามาทำบ้านสวนอยู่นะครับอันนี้เอาละเดี๋ยวเราเดิน เข้าไปข้างในนะครับอันนี้ก็ โซนเพื่อนบ้านที่มาทำบ้านสวน อยู่ขวามือทางด้านซ้ายมือก็เป็นคลอง ชลประทานอันนี้อันนี้เป็นคลองนะครับ คลองนี้เนี่ยได้น้ำมาจากกวานพะเยานะครับ หน้าแล้งเนี่ยเขาจะ ปล่อยน้ำเข้ามาในในในคลองนี้นะครับเพื่อที่ให้ ทำการเกษตรได้ นะครับพี่ที่นาติดกันเนี่ยแก แจ้งมานะครับอันนี้ก็ เกี่ยวไปแล้วนะครับมีวิวภูเขาสวยมากนะครับทางด้านนั้นเป็นทางทิศตะวันออก นะครับ ส่วนทางโซนที่เป็น รถไฟอันนี้ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกของแปลงที่ดินนะครับอันนี้ข้ามมา ต้นสะเดาอยู่ตรงนี้นะครับเราปักป้ายไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ป้ายบางทีนี่อยู่มั่งไม่อยู่มั่งนะฮะแต่ว่าป้ายนี้นี่อยู่นาน อยู่มาปีกว่าแล้วไม่หายอันนี้โอเค นะครับ อันนี้ก็เดินต่อไปนะครับอันนี้ก็ ด้านขวามือนี่ก็เป็นคลองนะครับซ้ายมือนี่ก็คือ แปลงที่ดินของเราเลย แล้วก็มาจนถึงนี่แหละนะครับถึงคันนาพุ่มมะนาว บริเวณ พุ่มมะนาวอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นคันแดนนะครับก็เลาะข้างๆ กับเถียงนาของพี่เข้าไปนี่แหละนะครับแล้วก็ ทางด้านนี้นะครับก็เช่นเดียวกันแปลงนี้ก็หนึ่งบิ่งนะครับแล้วก็ยาวไปตลอดนะครับก็ แนวเขตนี้ชัดเจนนะครับตามหัวคันนาเลยนะครับอันนี้ ดูง่ายนะครับ อันนี้ก็หัวคันนานะครับทางด้านทิศใต้ก็อันนี้นะครับส่วนหัวคันนาทางด้านทิศเหนือก็อยู่ติดกับ แปลงของ พี่เพื่อนบ้านข้างๆนะครับ ก็ แถวนี้ไม่เปี่ยวนะครับอันนี้ก็มานาทุกวันนะครับฝั่งตรงข้ามก็ทำบ้านสวนอยู่ นะครับ นี่ก็ จะมีความรกหน่อยหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ทำนา ครับ เห็นนิดหน่อยนะครับ ก็ ให้เห็น บรรยากาศประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชม นะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีให้ข้อมูลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ